สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวกับดิฉันสาวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะรองนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงสถานการณ์น้ำจากฝนตกหนักในระยะนี้โดยเขื่อนสิริกิติ์ลดการระบายน้ำช่วยพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ขณะที่เขื่อนเจ้าพระยาเร่งพร่องน้ำรับมือฝนตกรอบใหม่ค่ะนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.กล่าวถึงสถานการณ์ฝนตกหนักช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นและมีน้ำล้นตลิ่งในบางพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้ปรับลดการระบายน้ำของเขื่อนสิริกิติ์ลงมาอยู่ที่อัตรา 48.6 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เพื่อเร่งบรรเทาผลกระทบดังกล่าวขณะเดียวกันกรมชลประทานได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในอัตรา 1,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาจะทยอยปรับเพิ่มขึ้นเป็น 1,150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากนั้นจะคงอัตราดังกล่าวต่อเนื่องเพื่อลดผลกระทบในพื้นที่เหนือเขื่อนรวมถึงเป็นการพร่องน้ำรองรับปริมาณน้ำช่วงถัดไปด้วยซึ่งการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาขณะนี้จะส่งผลให้มีน้ำเอ่อท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำบริเวณคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองและบริเวณตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่คลองบางบานและแม่น้ำน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่จะไม่มีผลกระทบต่อพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยกรมชลประทานได้มีประกาศแจ้งปรับการระบายน้ำให้ประชาชนได้ทราบล่วงหน้าแล้วรองนายกรัฐมนตรีย้ำว่าได้กำชับให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติงานให้มีความเป็นเอกภาพทั้งการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลาโดยเฉพาะการพิจารณาการระบายน้ำของเขื่อนขนาดใหญ่ต่างๆให้มีความเหมาะสมการเร่งคลี่คลายสถานการณ์ในพื้นที่ที่ยังประสบปัญหาให้ระดับน้ำกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยพร้อมฟื้นฟูเยียวยาความเสียหายให้ประชาชนกลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว พร้อมเน้นย้ำให้แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำล่วงหน้าต่อเนื่อง เพื่อให้เตรียมความพร้อมรับมือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ จะช่วยป้องกันและบรรเทาความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินให้ได้มากที่สุด และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะในส่วนของ DIT ค่ะ ลงพื้นที่จังหวัดระนอง ตรวจเข้มข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ป้องกันการลักลอบนำเข้า กดราคารับซื้อ โทษหนักถังจำถังปรับ นายอุดมศรีสมทรง รองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า ตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม 2568 ได้ลงพื้นที่จังหวัดระนอง เพื่อติดตามสถานการณ์การค้าชายแดน การนำเข้าและการขนย้ายสินค้าเกษตร โดยเฉพาะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตามนโยบายของนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบเกษตรกร และกำกับดูแลราคาสินค้าเกษตรให้มีเสถียรภาพ โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้ มีการตรวจสอบการนำเข้าและการขนย้ายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สายตรวจเฉพาะกิจ กองตรวจสอบและปฏิบัติการ นายตรวจสอบช่างตวงวัด และเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดระนอง โดยลงพื้นที่ด่านศุลกากรจังหวัดระนอง และตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการท่าเรือทั้งภาครัฐและเอกชน การปฏิบัติการเป็นความร่วมมือ บูรณาการจากหลายหน่วยงาน ได้แก่ กรมศุลกากร กรมวิชาการเกษตร กรมปศุสัตว์ การท่าเรือและกระทรวงพาณิชย์ เพื่อควบคุมการนำเข้าและการขนย้ายให้เป็นระบบ ป้องกันการลักลอบนำเข้า และให้การขนย้ายดำเนินไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยรองอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวเพิ่มเติมว่า ในช่วงนี้ผลผลิตข้าวโพดของไทยได้เริ่มออกสู่ตลาด โดยกรมได้ติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังสถานการณ์ด้านปริมาณ ราคา การรับซื้อ และการขนย้ายสินค้าเกษตรตามแนวชายแดนอย่างใกล้ชิด โดยจัดส่งสายตรวจพิเศษลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันและปราบปรามการขนย้ายที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย และตรวจสอบการรับซื้อขายตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรในฤดูการผลิตนี้ พร้อมกันนี้ได้เตือนผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พุทธศักราช 2542 และพระราชบัญญัติชั่งตวงวัด พุทธศักราช 2542 ดังนี้ กรณีไม่แสดงราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปรับไม่เกิน 10,000 บาท แสดงราคารับซื้อไม่ถูกต้อง หรือขนย้ายไม่ตรงตามใบอนุญาต จำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กดราคารับซื้อ จำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ไม่แจ้งปริมาณหรือสถานที่เก็บ จำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท และปรับรายวันไม่เกิน 2,000 บาท จนกว่าจะปฏิบัติถูกต้อง ดัดแปลงเครื่องชั่งตวงวัด หรือโปรแกรมที่ใช้กับเครื่องชั่ง จำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 280,000 บาท ทั้งนี้ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแส หรือร้องเรียนได้ที่สายด่วน 1569 หรือที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะในส่วนของกองทัพไทยค่ะนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ IOT จำนวน 8 ประเทศ ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยกรมข่าวทหาร จัดให้คณะผู้สังเกตการชั่วคราว หรือ IOT จาก 8 ประเทศสมาชิกอาเซียน ได้แก่ บรูไน มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม รวมทั้งสิ้น 14 นาย โดยมีผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยเป็นหัวหน้าคณะ เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังสุรนารี กองทัพภาคที่ 2 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคม 2568 การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เริ่มต้นเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมศรีจันทาพันธ์ โรงพยาบาลค่าย สรรพสิทธิประสงค์ มณฑลทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานี คณะผู้สังเกตการได้รับฟังข้อมูลและข้อเท็จจริงจากกองทัพภาคที่ 2 เกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา ตามบันทึกผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC ไทยกัมพูชา ตลอดจนการขัดขวางการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ในวันที่ 19 ถึง 20 สิงหาคม 2568 คณะผู้สังเกตการ IoT มีกำหนดการตรวจเยี่ยมพื้นที่สำคัญตามแนวชายแดนได้แก่ 1. พื้นที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อตรวจสอบกรณีการรุกเข้ามาตัดลวดหนามของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งถือเป็นการทำลายความไว้วางใจและละเมิดข้อตกลงหยุดยิง 2. ผามออีแดง จังหวัดศรีสะเกษ จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถมองเห็นพื้นที่พิพาท พระวิหาร ช่องตาเท่า สัตตาโสม เพื่อให้เข้าใจภาพรวมสถานการณ์ 3. ฐานกฤษณะหรือภูมะเขือ ตรวจสอบกรณีการวางทุ่นระเบิดชนิด PMN-2 ที่เพิ่งถูกวางใหม่ จนทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2568 4. ฐานปราบศึก เพื่อตรวจเยี่ยมและรับชมหลักฐานทุ่นระเบิด และวัตถุระเบิดที่ตรวจยึดได้จากกองกำลังฝ่ายกัมพูชา 5. สถานที่ควบคุมเชลยศึก เพื่อยืนยันว่าการปฏิบัติการของไทยเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมสากล และอนุสัญญาเจนีวา ทางด้านอาหาร การแพทย์ และการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐาน 6. โรงพยาบาลพนมดงรัก เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดสุรินทร์ ตรวจสอบผลกระทบจากการโจมตีด้วยจรวด BM21 ของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลอย่างชัดเจน เนื่องจากโจมตีต่อพลเรือนและสถานพยาบาล 7. ช่องจุ๊บตะโมง ตรวจสอบเหตุการณ์ทหารพรานไทยเหยียบกับระเบิด เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ภายหลังการหยุดยิง ตอกย้ำว่าฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วนและตรงไปตรงมาในพื้นที่จริง อีกทั้งเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงชายแดนและประชาชนผู้บริสุทธิ์ กองทัพไทยขอยืนยันว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในการรักษาข้อตกลงหยุดยิง การปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมสากล และการแก้ไขปัญหาชายแดนด้วยสันติวิธี แต่จะไม่ยอมให้มีการละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดน และความปลอดภัยของประชาชนไทยโดยเด็ดขาดค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะในส่วนของพิธีส่งกำลังพล กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานของกองทัพไทย ก่อนการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ ในสาธารณรัฐเซาท์ซูดานผลัดที่ 6 โดยกองทัพไทยได้สนับสนุนกำลังกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดาน เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน เป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 โดยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานในพิธีส่งกำลังพล กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 6 จำนวน 273 นาย ณ กองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งมีกำหนดจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ ในสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน โดยการส่งกำลังพลในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการผลัดเปลี่ยนกำลังระหว่างกำลังพล กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 5 ซึ่งเดินทางไปปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม 2567 จนถึงปัจจุบัน กับกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 6 เพื่อการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นไปตามพันธกรณีที่มีต่อสหประชาชาติ กำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 6 จำนวน 273 นาย ประกอบด้วยกำลังพลจากกองทัพไทยจำนวน 17 นาย จากกองทัพบกจำนวน 256 นาย ในจำนวนนี้ได้มีทหารหญิงร่วมปฏิบัติหน้าที่จำนวน 28 นายค่ะ โดยกำลังพลดังกล่าวจะมีกำหนดการเดินทางออกจากประเทศไทย เพื่อไปปฏิบัติภารกิจดังนี้ กำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจเซาท์ซูดานผลัดที่ 6 ชุดที่ 1 จำนวน 137 นาย ออกเดินทางในวันที่ 20 สิงหาคม 2568 และกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจเซาท์ซูดานผลัดที่ 6 ชุดที่ 2 จำนวน 136 นาย จะเดินทางในวันที่ 7 กันยายน 2568 ทั้งนี้ในห้วงเวลาที่ผ่านมา กำลังกองร้อยทหารช่างของไทยได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติและองค์การต่างๆในความเป็นมืออาชีพ โดยเฉพาะคุณสมบัติพิเศษได้แก่ การปฏิบัติงานทางการช่างที่ได้รับมอบหมายจากฝ่ายวิศวกรรมประจำภารกิจที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาเพื่อความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้แก่ประชาชนชาวสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ควบคู่ไปกับการปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธี ดังนั้นกองกำลังของไทยจึงได้รับการพิจารณาจากสหประชาชาติให้เข้าร่วมการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือได้ว่าเป็นบทบาทเกียรติภูมิและความภาคภูมิใจของประเทศไทยในเวทีโลก รวมทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์ให้กับกำลังพลของกองทัพไทยในการปฏิบัติงานร่วมกับกองกำลังต่างชาติ อันจะเป็นการพัฒนาศักยภาพของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ไปสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากลต่อไป ทั้งนี้กำลังพลทุกนายจะเข้ารับการรวมพลตรวจความพร้อมเพื่อรับคำแนะนำก่อนการเคลื่อนย้ายและการตรวจสอบสัมภาระป้องกันการนำเข้าสิ่งของต้องห้ามเข้าไปยังสาธารณรัฐเซาท์ซูดานตลอดจนให้เป็นไปตามมาตรฐานตามข้อกำหนดของสหประชาชาติ หลังจากนั้นจะออกเดินทางโดยอากาศยานเช่าเหมาลำของสหประชาชาติณท่าอากาศยานดอนเมืองตามวันเวลาที่กำหนดเพื่อเดินทางไปยังท่าอากาศยานเมืองจูบาซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐเซาท์ซูดานค่ะ และปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้ดิฉันสวรักษ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือ60 ล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป